สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม เป็นพระยุคปลายนะครับ พระยุคปลายจุดที่เราต้องมาดูก็คือ อันดับแรกต้องมีเส้นบังคับพิมพ์ ด้านขวา ด้านบน แล้วก็ด้านซ้าย องค์นี้ตรงด้านบนเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับเนื่องจากถูกตัดขอบชิดเส้นบังคับพิมพ์ ตลอดจนตรงด้านขวาก็มองเห็นไม่ชัดเจนนะครับ จะเห็นชัดเจนก็ตรงด้านซ้าย ซึ่งวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนา อันดับที่สองก็ดูการนั่งนะครับ พระยุคปลายเราจะเห็นพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา แล้วก็หน้าแข้งซ้ายจะเล็กคมชัด จากนั้นเราก็มาดูตรงฐานสิงห์ ฐานสิงห์ของพระยุคปลาย ปลายฐานหัวสิงห์จะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็คมขวาน บางพิมพ์ก็แอนตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูตรงฐานล่างสุดหรือฐานเขียง ปลายฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย บางพิมพ์ก็ปลายงอนขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็มาดูร่องยุบตัวตรงกลางฐาน ซึ่งเป็นแนวยาว และเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาของพระสมเด็จยุคปลายนะครับ พระสมเด็จองค์นี้พูดถึงว่าความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ธรรมชาติออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะตรงพื้นผิวจะมีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ ตามเส้นสายต่างๆ โดยเฉพาะเส้นซุ้มก็มีการเซตตัว มีการม้วนเข้า เส้นฐานก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระองค์นี้มีใบหูข้างเดียว บ่งบอกว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ มาดูด้านหลัง หลังแบบนี้เขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับ ซึ่งเกิดจากการจงใจทำขึ้นมา โดยนำไม้กระดานมากดแม่พิมพ์พระ ไม้กระดานที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ สันนิษฐานว่าเป็นการแสดงว่าพระชุดนี้เป็นของตระกูลไหนเป็นผู้จัดสร้างขึ้นมานะครับ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้ง มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด บ่งบอกถึงความเก่า ตามขอบตามมุมก็มีการงอกของปูนมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมา ธรรมชาติทั้งหมดทั้งปวงนี้บ่งบอกถึงว่าพระองค์นี้ มีธรรมชาติของความเก่า มีธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ด้านข้าง เราเจอขอบแบบนี้ก็ สบายใจได้นะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของการตัดขอบด้วยมือ ตามขอบเราเห็นรอยปริรอยแยกรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงามเส้นสายสมบูรณ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจน พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป ลำคอมีความสูง หน้าอกก็นูนเด่นซอกแขนลึกนะครับ พระบาซ้ายเห็นชัดเจน เส้นชายจีวรเห็นชัดเจน ฐานสิงเล็กคมชัด งดงามฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการดูพระ ในลักษณะของ ดูธรรมชาติที่เกิดขึ้น ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกเส้นสายสมบูรณ์ ความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ส่วนเรื่องมวลสารต่างๆนั้นก็ต้องใช้ กล้องกระขยายสูงส่องดูนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังที่ดูง่ายนะครับ มีธรรมชาติของความเก่า มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เป็นพระสมเด็จที่ งดงาม ดูง่ายนะครับ ตอนนี้เรามาดู องค์พระที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ เรายังเห็นเศษลักเก่าที่ยังติดอยู่นะครับ ก็ บ่งบอกว่าพระองค์นี้ มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มของเหล็ก พระองค์นี้แสดงว่า มีการผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ลงไปด้วยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหน้าอกนะฮะ ซอกแขนลึก เนื้อก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น มีเศษว่านเศษลักที่ยังติดอยู่ ไหล่ซ้ายหัว รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา ภาพนี้เป็นภาพวงแขนนะฮะ แสดงถึงความเก่า แสดงถึงเส้นสายที่มีมิติ เส้นสายที่เป็นธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา บ่งบอกถึงความเก่าขององค์พระ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนี้เป็นดินสีเขียว ตรงนี้เป็นลักษณะของลักเก่าที่ยังติดอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมาดูว่า จะเป็นลักษณะของพระยุคปลายหรือเปล่านะครับ แต่บางพิมพ์ก็ไม่ติดชัดแบบนี้นะครับ ถ้าองค์ไหนกดพิมพ์ได้ลึก กดพิมพ์ได้ชัดก็จะมีพระบาทซ้ายปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงฐานบัวกับฐานสิงห์นะครับ ถ่ายให้เห็นถึงธรรมชาติของเส้นสายของพระที่มีความเก่า ภาพนี้ก็เป็นฐานบัวและฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของเหล็กไหล เงินยวงนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสาร ก้อนพระสมเด็จเก่า มีลักษณะของ เศษลัก เศษฐาน ปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุด ด้านขวานะครับ ซึ่งส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย ภาพนี้เป็นหัวฐาน ด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฝั่งขวาขององค์พระ ถ่ายเห็นถึงเส้นสายต่างๆ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ฝั่งขวา ตะกี้เราดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้อง มือถือธรรมดา ก็ไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ พระองค์นี้มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วมีทั้งดินกำแพง มีทั้ง ดิน สีต่างๆนะครับ ตลอดจนจุดดำจุดแดงก็ยังซ่อนอยู่ในเนื้อ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับ พระสมเด็จองค์นี้มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ภาพนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึงพื้นผิว ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ ตรงนี้เป็นพวกมวลสารต่างๆนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมนะครับ เราเห็นสีขาวๆแบบนี้ก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ภาพนี้ก็เป็นด้านหลังขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารต่างๆนะครับ ดินสีเขียว ดินสีแดง เศษลักเศษว่าน จุดดำจุดแดง แล้วก็ จุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณนะครับ ภาพนี้ก็เป็นด้านหลังขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึงกลุ่มของเหล็กนะครับ พระองค์นี้มีการผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ ก็แสดงว่าโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธ แคล้วคลาดปลอดภัย ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างนะครับ ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูพระ ด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ ถัดลงมาก็เป็นบริเวณลำคอ พระองค์นี้มีลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ จากนั้นก็เป็นบริเวณหน้าอก วงแขนวางเป็นธรรมชาติ ไหล่ซ้าย รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา เป็นลักษณะของแม่พิมพ์นะครับ การศึกษาสะสมไปในปัจจุบัน ก็ต้องเน้นในเรื่องของความเก่า เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเรา ศึกษาพระสมเด็จ ที่มีอายุการสร้างเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ดังนั้นความเก่าจึงเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องนำมาพิจารณานะครับ ส่วนเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆ ซึ่งเราเคยเรียนรู้ในสมัยก่อน ก็ถือว่าล้าสมัยแล้วนะครับ เพราะว่า พระสมเด็จเราจะเอาความเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถเอาพระองค์หนึ่งองค์ใด มาเป็นตัวชี้ขาด ในการ วิเคราะห์แท้เก๊กับพระองค์อื่นนะครับ ในอนาคตการศึกษาสะสมพระสมเด็จ ในเชิงอนุรักษ์แบบนี้ จะมีประโยชน์ต่อท่านมากนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการ เช็คความเก่าของ เนื้อพระสมเด็จของพระสมเด็จ จะมีราคาถูกลง นะครับ ดังนั้นทุกท่านก็ย่อมมีโอกาสที่จะมีพระแท้ๆที่อยู่ในมือ นะครับ ถ้าเรามาเล่นตำหนิพิมพ์ทรง เส้นโน้นเส้นนี้ตามที่เคยเรียนรู้จากเสี่ยทั้งหลาย ก็ จะหมดโอกาสที่จะมีพระแท้นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เวลาเราขึ้นไปเซียนดู เพื่อหวังที่จะขาย เขาก็ตีเค เพราะเขาไม่ซื้อนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นซ้ายกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ธรรมชาติตามขอบตามมุมก็ถือว่าโอเคนะครับ พระเก่าเท่านั้นที่จะมีลักษณะแบบนี้ ส่วนหลังพระองค์นี้เป็นหลังที่จงใจสร้างขึ้นมานะครับ โดยนำเอาไม้กระดาน ที่มีลักษณะ แบบนี้มากดแม่พิมพ์พระ ในขณะ สร้างนะครับ เป็นตัว บ่งบอกว่าพระชุดนี้ เป็นพระของตระกูล ไหนเป็นผู้สร้างนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีมวลสารจัดจ้านนะครับ โดยเฉพาะดินสีต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็นหลายสี ตลอดจนยังมีการผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ลงไปนะครับ จุดดำจุดแดงก็พอมองเห็นนะครับ ผงวิเศษผงพระคุณก็ ถูกผสมไว้อยู่แล้วนะครับ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดของเหล็กนะฮะ ถ้าเราดูพระองค์ไหน เห็นมีธรรมชาติที่ดี มีความเก่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญ ของการศึกษาสะสมพระสมเด็จ ก็คือ สิ่งเหล่านี้นะครับ มีทั้งความเก่า มีทั้งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย อันเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ไม่ได้สร้างด้วยปูนเปลือกหอย อาจจะสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนขาว น้ำยาที่เราหยดลงไป ก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไป การพิสูจน์แบบนี้ ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปในตำแหน่งที่ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ เพื่อดูว่าน้ำยาที่เราหยดลงไปเมื่อกี้ จะมีลักษณะแบบไหน จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระหรือไม่ หรือจะกระจายหายไป ตอนนี้ถึงจุดที่หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์แล้วนะครับ ปรากฏว่า น้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา เป็นเม็ดโตๆ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มี ปูนเปลือกหอยเป็น ส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกสมเด็จว่าพระปูนปั้น เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นาน น้ำยาจะกัดเนื้อพระ ทำให้พระขาดความสวยงาม หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูด้านบนขององค์พระ ซึ่งตะกี้เราไม่ได้ดูนะครับ มาดูลักษณะของพระที่มีอายุเก่าถึงยุค จะมีสภาพแบบไหนนะครับ การที่เราได้เห็นพระหลายๆแบบ ก็จะทำให้เรามีความ รู้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จ แต่ละแบบแต่ละองค์ ก็ไม่มีคำว่าเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็แตกต่างกันไป สีสันที่ปรากฏให้เราเห็นบนองค์พระก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่สภาพแวดล้อมในการเก็บ ขึ้นอยู่การทาลักรักษาเนื้อพระไว้นะครับ ยกตัวอย่างพระสมเด็จบางขุนพรหมทำไมถึงมีสีน้ำตาล ทั้งๆที่เนื้อในก็เป็นสีขาว ทั้งนี้ก็เกิดจากสภาพแวดล้อมในเจดีย์ สภาพแวดล้อมในการเก็บนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม เป็นพระสมเด็จยุคปลาย เป็นพระสมเด็จที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีใบหูข้างเดียว เป็นพระที่มีความงดงาม เส้นสายสมบูรณ์คลาสสิก ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บนะครับ ใครที่มีพระสมเด็จไว้บูชาครอบครองนะฮะ ถ้าเป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็ได้ตามปรารถนานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ